ทุกท่านนะวันนี้อยู่เกมของ Minecraft วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำกับดัก Minecraft กันนะ กับดักที่เราจะทำก็คือ เอ่อ ต้นไม้ระเบิดนะ ก็สิ่งที่ต้องมีก็ต้อง เอ่อ ที เอ็น ที สวิตช์ แล้วก็อะไร redstone แล้วก็ redstone torch นะ เดี๋ยวผมขอเอาปลูกต้นไม้แป๊บหนึ่งนะ ลืมปลูกนะ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะ อ่า เปลี่ยนของแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็เราขุดที่ เอ่อ ใต้ต้นไม้นี่นะ สามบล็อก แล้วก็ใต้ต้นต้นไม้ตรงนี้นะ ก็วางสวิตช์ลง น่าจะกดสวิตช์ทีนึงนะ อ่า แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะ บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็วาง redstone torch จริงๆ อ๋อ จะขุดแบบไง สองบล็อกก็ได้นะ บอกผิดนะ แต่ข้างๆเนี่ยนะฮะ ขุดสามนะฮะ โอ้ เริ่มมืดแล้ว ต้องเทคท็อตมาแล้ว โอเค ปักไว้ก่อนนะ ขุดไปรอบๆนะ อ่า แล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้นะ อ่า แล้วไฟมันก็จะดับนะ อืม โอเค เฮ้ย ตรงนี้ก็ขุดสองนะ โอ้โห บอกผิดอยู่เรื่อยเลยเนี่ย ไม่เป็นไร แล้วก็ขอบๆตรงนี้ก็วาง ที เอ็น ที นะ วางทีเยอะยิ่งดีนะ โอ้โห มืดตึ๊บเลย ฮึบ โอเค เดี๋ยววางทัดตรงนี้ก่อนนะฮะ ดับไฟ เฮ้ย ค่อยดับ ขอวาง ที เอ็น ที รอบๆก่อนนะ โอเค โอเค แล้วก็ อืม ถ้าจะให้แรงขึ้นก็น่าจะวาง ที เอ็น ที นะ รอบๆ ก็น่าจะดี ข้างละสองอะไรอย่างนี้นะ โอเค สำหรับข้างในผมก็เสร็จแล้วนะ ก็ปิดได้เลย ข้างนอกก็จะมืดอีก โอเค วางข้างละสองก็พอนะ หรือใครอยากให้แรงก็วางเยอะๆนะ น่าจะตาย โอเค การทำงานของมันก็คือ เราก็เข้าไปขุดไม้นะ เอาสเกลตันอย่าบังดิ อ่า เข้าไปขุดไม้ ปึ๊บ โอเค หมดแล้ว เออ เมื่อที่เราขุดอันสุดท้ายเมื่อไหร่ ปึ๊บ ระเบิดก็จะทำงาน นี่แล้วพวก เออ นะฮะ ถ้าเป็นชีวิตรอดก็ตายนานแล้วนะ โอ้โห แหลกนิดหน่อยนะ อืม การระเบิดมันก็จะเป็นวงกว้างนะฮะ หรือจะวาง ที เอ็น ที เยอะๆ มันก็จะน่าจะหนีไม่ทันนะฮะ อ่า ก็คงจะมีแค่นี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ